การแฉของเหล่าดาราเมื่อถูกแอบอ้างชื่อ มหากาพย์ในวงการบันเทิงที่เหล่าดาราต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของตน เรื่องราวของอาจารย์อุ๋ยหมอดูชื่อดังที่เคยส่อแววบานปลายไม่หยุดกลายเป็นเรื่องราวที่วงการต้องจับตาตั้งแต่เจ้าตัวถูกฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากคู่รักซุปตาและนางเอกตัวแม่ที่กล่าวว่ามีคลิปเสียงพูดกล่าวหาทำให้ครอบครัวเสียหายก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเพิ่งใครแล้ว แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดพิธีกรฝีปากมดดำยังเดินหน้าฟ้องศาลตามมาติดๆหลังโดนหมอดูรายนี้แอบอ้างชื่อและนำรูปภาพไปใช้จนเสื่อมเสียชื่อเสียงไม่แพ้กันทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นมหากาพย์ที่วงการต้องจับตาติดตาม และล่าสุดบิ๊กเรียนก็ออกมาตอกย้ำความฉาวโฉ่ของอาจารย์อุ๋ยอีกครั้งว่ายังมีนางเอกดังอีก2คนคือแอฟและใหม่ที่ตกเป็นเหยื่อการแอบอ้างชื่อพร้อมแนบหลักฐานแชทจากการสนทนาที่สนับสนุนการกล่าวของเขา เพจดังก็ไม่ลืมเผยว่าแอฟใหม่ก็ไม่รอดจากการแอบอ้างของอาจารย์อุ๋ยทำให้เหล่าดาราต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองพร้อมกับเผยว่าบรรดาเพื่อนร่วมวงการเริ่มจองกฐินเพื่อนบ้านวงการบันเทิงไม่ยอมทนอยู่เฉยๆกับการแอบอ้างชื่อของอาจารย์อุ๋ย เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นว่าการปกป้องชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของตนเองในวงการบันเทิงเป็นเรื่องสำคัญมาก ทั้งนี้ก็ยังเป็นการเตือนให้เราให้ความสำคัญกับการใช้ชื่อและรูปภาพของผู้อื่นอย่างเหมาะสมและไม่ให้เกิดการเสียหายต่อผู้อื่น แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดการแฉของเหล่าดารายังเป็นเรื่องที่เหล่าฟันธงและผู้ให้ความเห็นต่างกันอยู่มีคนรับประทานว่าดาราต้องมีการปกป้องตนเองจากการแอบอ้างชื่อแต่มีคนอีกทางก็ว่าดาราควรมีความรับผิดชอบในการใช้ชื่อและรูปภาพของผู้อื่นอย่างเหมาะสม คุณคิดยังไงกับเรื่องราวนี้คุณเห็นว่าดาราควรมีการปกป้องตนเองอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแฉของเหล่าดาราในเรื่องนี้ชวนคุณและผู้อื่นมาฟังกันในกลางความคิดเห็นต่างๆในวงการบันเทิงนี้